เจนี่ ตอบชัดมีความสุขมาก หลังถูกถามเรื่องสามี มดดำ ลั่นขี้เกียจจะตอบแทนแล้ว เป็นช่วงที่นางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณถูกจับตามองเรื่องสถานะความสัมพันธ์กับสามี มิกกี้นนท์ว่าสรุปแล้วสถานะของทั้งคู่รักหรือเลิก เพราะแม้ว่าจะมีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้ว แต่กระนั้นก็ยังมีภาพของครอบครัวที่น่ารักพร้อมหน้ากับลูกสาว น้องโนล่าให้ได้ชมอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดเมื่อเจนี่ได้มาเยือนรายการแฉก็ทำเอาคนสนิทอย่างมดดำคชาภาออกปากถามเหตุเพราะขี้เกียจจะตอบคำถามแทนแล้วว่า เจนฉันขี้เกียจตอบคำถามแทนแกแล้ว ถึงเวลาที่แกต้องตอบแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคนมักจะถามตลอดเจนี่กับสามีคือฉันก็จะบอกตลอดว่ายังอยู่บ้านเดียวกัน อยู่ข้างหน้า ข้างหลังฉันรู้แค่นี้แต่ก็ยังไม่ได้เห็นแยกบ้านออกจากกันเลย เธอต้องตอบเขาเองแล้ว สรุปสถานภาพตอนนี้สรุปแล้วเจนี่โสดหรือยัง พร้อมจะรับคนใหม่หรือยัง โดยเจนี่ก็สวนกลับว่า เจนรู้ว่าพี่มดตอบให้เจนี่ได้ค่ะ ก่อนจะเปิดใจว่า คือเจนก็มีลูกแล้วอะเนอะเจนก็จะรู้สึกว่าการที่เจนจะพูดอะไรมันจะเข้าไปอยู่ใน Google แล้วด้วยความที่โนล่าเขายังไม่โต อะไรหลายๆ อย่างยังไม่พร้อม แต่วันนี้เจนพูดเลยว่าเจนเต็มที่กับงานค่ะ มาทำงานเต็มที่แล้ว ใช่ค่ะ ซึ่งมดดำก็ได้พูดต่อว่านางก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน ผัวเมียกันอยู่บ้านเดียวกัน มันก็เหม็นหน้ากันบ่อยนะเป็นกันหลายคู่ ทำเอาเจนี่ถึงกับหัวเราะแล้วบอกว่า เจนมีความรู้สึกว่าพี่มดเนี่ยแหละเมียมิกไปแอบดูเขาออกกำลังกายตลอด พี่ไม่เคยดูหนูบ้างเหรอไม่เคยกดไลค์ด้วยทุกวันนี้เจนมีความสุขดีมีความสุขมากค่ะ